ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวสินค้าอย่างหนึ่งครับ จะเป็นการ unbox และรีวิวตัวสายกีตาร์นะครับ D'Addario รุ่น XS นะครับ จะฉีกแนวจะหน่อย ก็เห็นรีวิวต่างประเทศมานิดหน่อยครับน่าสนใจก็เลยลองมาทำลองซื้อมาลองรีวิวนะครับ ยังหาซื้อยากอยู่เหมือนกันต่างจังหวัดเนี่ย เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีดูของแท้ของปลอม แล้วก็ดู วัสดุด้านในกันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ ดูด้านในว่าเป็นยังไงกัน แกะออกมาแล้วด้านในก็จะมีดังนี้ครับ ก็ มีสติกเกอร์มาแผ่นหนึ่ง เนี่ยนะ แล้วก็จะเป็นซอง ซิปล็อกสุญญากาศด้านใน แล้วก็มีบอกว่าสายอะไรขนาดไหน ด้านหลังก็จะมี serial number มี item number ครับ เราจะเอา serial เนี่ยนะครับ ไปเช็คในเว็บกันว่าเป็นแท้หรือเปล่าของแท้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เอง ก็มาดูวิธีเช็คกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เข้าไปที่เว็บนี้ครับ d'addario.com/play-real นะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อเข้าไปเนี่ยก็จะมีช่องให้เรากรอกอีเมล แล้วก็ ใส่ serial number ด้านหลังของซองเนี่ยนะครับ จะมีตัวเลข 4 ชุด นี่นะก็เราก็ใส่ไป ใส่อีเมลใส่รหัสไปนะครับ serial number 4 ชุดไป เนี่ยครับพอใส่เสร็จก็ คลิกปุ่ม continue สีแดงเนี่ยนะครับ มันใส่ไประบบมันก็จะเช็คว่ารหัสเนี่ยมันจะอยู่ในฐานข้อมูลหรือเปล่านะครับ ด้านล่าง จะมี item number นะครับ เนี่ย รหัส item เราก็เอารหัสที่ในระบบแจ้งขึ้นมาเนี่ย มาดูว่า ตรงกับซองแพ็กเกจของเราหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ตัวเลขผสมอักษรอันนั้นละ นี่นะ นี่ครับแล้วก็เรามาเช็คดูบรรทัดล่างสุดนะครับที่อยู่ในซองเรา เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับจะเห็นว่ามันตรงกันนะครับ ของผม จะเป็นรหัสดังนี้ ของคนอื่นก็รหัสต่างกันไปครับของใครของมันมันจะเจนออกมา ก็แสดงว่าสายของเราที่เราซื้อมาเนี่ย ตรงหลักฐานข้อมูลที่บริษัทเขาระบุไว้เป็นอันว่าแท้ละ ตามที่บริษัทกำหนดทีนี้มาดูตัวสายนะครับด้านในเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็ในซองมันจะมีบอกลักษณะของหมุดสายนะครับ ว่าสายอะไรมีสีหมุดสีอะไรเนี่ยนะครับ ซองของสายกีตาร์โปร่งเนี่ยมันจะเป็นรหัสสีแปลกๆนะครับมันไม่ได้เป็นแบบ ไม่เหมือนกีตาร์ไฟฟ้าที่ว่า6เส้น6สีนะครับ6หมุดมันจะแยกง่ายกว่านี้ แต่ก็ไม่ยากเกินไปครับ ซองมันจะแยกพันเป็นคู่ๆกันนะครับ เรามาดูกันของคู่แรกเป็น5กับ6นะครับ หมุดสีทองหมุดสีดำพันกันอยู่ลักษณะนี้ คู่แรก คู่ต่อไปจะเป็นสี เงินกับสีทอง คู่เส้น4กับเส้น3นี่นะครับ พันกันอยู่ แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็น เบอร์2กับเบอร์1สีดำกับสีเงินนะครับ จริงๆมันก็แยกไม่ยากซ้ายยังดูด้วยตาเปล่าก็รู้นะครับ แต่ไม่เข้าใจว่ามันจะพันคู่มาทำไมนะครับ ทีนี้มาดูเมื่อเทียบกับตัว Eraser นะครับ ตัวสาย อันนี้สายเส้นใหม่ของ DAT จะอยู่ด้านนอกเนี่ยนะ สาย Eraser ชุดที่ใช้อยู่ในตัวกีตาร์เนี่ยจะสีเป็นสีทองเลย ในสเปคเป็นวัสดุเดียวกันอะ แต่ของ D'Addario เนี่ยจะอมสีทองแดงนิดนิดหน่อยนะครับนิด ลักษณะนี้นะ ส่วนผิวสัมผัสเนี่ยมีลื่นใกล้เคียงกันมากเท่าที่ลอง ลูดสัมผัสดูนะเหมือนกันเนี่ยลองจับดูเหมือนกัน โอเค นี่ก็เป็นการ unbox ลักษณะแล้วก็วิธีเช็คของสาย D'Addario รุ่น XS นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ